หมีภูดูไดโนเสาร์แล้ว ก็เลยจะมาขึ้นรถนะลุงเปียกพี่นัท พี่นุช เออฝากบิทเทิลด้วยกับออโต้ด้วย จะกลับบ้านแล้วกินข้าวเสร็จแล้ว กับรถ เก้าศูนย์ ห้าศูนย์รถใครครับรถใคร รถใครครับ
คนนี้โบ
เออ
ร้องเพลงเต่าร้องเพลงเต่าด้วย
ป๊า
ร้องเพลงต่อก่อน
เต่าเต่าเต่าลาเดินเดินนอนมา กบกบ เต่าเต่าเต่า
เอาเพลงอื่นเพลงอื่น
โรงเรียนอะเพลงโรงเรียน
เรียนรู้กูตูใจ ฟังเด็กเด็กจน อะไรต้องมาต้องมาต้องมา ตบแล้ว ตบแล้ว
พอแล้ว
เอาเพลงอะไรนะ เพลงอะไรดีเนาะ
จำโมปุ่นบะอะไร ใจเด็กเด็ก จำไปว่าเด็กเด็กจำเด็กบนไหนอะไรอะไรอะไร อะไร
พอแล้ว